สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว BSS Airsuspension นะครับ ตัวโช้ค Airsuspension ที่ใส่กับพวกรถ Big Scooter รถสกูตเตอร์ต่างๆนะครับ งานของทางร้านรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นสแตนเลสละ ใช้ stainless steel 304 นะครับ แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ ในการขึ้นชิ้นงานนะครับ ตัวนี้จะไม่เป็นสนิมแล้ว รุ่นใหม่ไม่ต้องมาชุบแล้ว ส่วนอะไหล่ accessory ด้านในเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ โลโก้เท่ๆ มี serial number นะครับ แล้วก็รับประกัน 1 ปีนะครับ มีปัญหารั่วซึมเปลี่ยนให้ใหม่เลย ไม่ต้องห่วง แล้วก็อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ ถ้าใช้งานไปเกิดซีลเกิด O-ring มีปัญหา มาหาที่ร้านได้เลย อะไหล่ที่ร้านมีทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปรุ่นใหม่จะเป็นสแตนเลสหมดแล้ว ชิ้นงานสวยๆ เชื่อมอาร์กอน ตัวโช้คปรับได้เหมือนเดิมนะครับ เป็น strut ปรับสูงต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ในรูปคือต่ำสุดกำลังจะปรับขึ้นนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะปรับขึ้นมาให้มันยาว ให้ดูนะครับ ก็คือหมุนหมุนหมุน strut นี่แหละ หมุนไปนี่คือหมุนออกมาถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะประกอบให้ดูว่าความยาวมันยาวเท่าไหร่ <coughs> นะครับ อันนี้ประกอบกับ ก็คือสามารถตั้งความยาวได้ขนาดนี้เลยนะ เจ๋งมาก ไม่ต้องกลัว สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับผม